สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำประกอบชิ้นส่วนของเจ้าหมาน้อยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเย็บขาหน้าทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเย็บหัวนะคะ หัวเนี่ยจะอยู่ตรงต่ำๆติดกับขาข้างหน้าเลยนะคะ เราเย็บหัวเสร็จแล้วนะคะ ตรงข้างๆแก้มเนาะ เราจะเย็บขาหน้าให้ติดตรงข้างๆแก้มเลย เหมือนเขาแบบเท้า เท้าคางอะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้ดูแบบน่ารักน่ารัก โอเค เราเย็บติดข้างแก้มเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย อ่ะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่ขาข้างหลังทั้งสองข้างนะคะ นี่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เสร็จแล้วตรงหูนะคะ หูสองข้างก็จะยาวหน่อย เราก็จะ นับไล่ลงมาประมาณแถวที่สามนะคะ แล้วก็เย็บติดกันทั้งสองข้างเลย แล้วในส่วนของหางนับขึ้นไปประมาณแถวที่สามเหมือนกันค่ะ แล้วก็เย็บหางก็จะตั้งๆหน่อยนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเย็บหน้าตาของน้องนะคะ ตรงนี้เราก็จะเย็บหน้าตาของน้องด้วยไหมสีเข้มๆหน่อยนะคะ เป็นหมาตัวผู้เนาะ น่ารักไหมคะ?